จ๊ะเอ๋ 안 녕
안녕 하세요
안녕하세요 วันนี้มาเป็นแบบแนวหนุ่มเกาหลีอะค่ะบอล <laughs>
ครับผม เกาหลีหรือว่าจะไปวัด
เออใช่หรือว่าเราจะไปทำบุญเนาะวันนี้เรามาสายบุญใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะวันนี้เราวันเสาร์กันอีกแล้ว พี่บอลจะพาไปเที่ยว
วันนี้จะพาไปร้านกาแฟ
ใช่แถวสามพรานได้ยินมา
ใช่ ชื่อร้าน จุจุจุเดี๋ยวไป
จุจุจุเดี๋ยวเราไปบอกกันที่นู่นเนาะวันนี้สมาชิกเราก็อืมมีรถหลากหลายค่ะ
เฉลยที่ร้านใช่ใช่ วันนี้ไทรอัมก็มีนะครับ
ใช่ตัว Limited Edition ก็มา นี่
Anniversary สี่สิบ ปี
โอเคว่าเดี๋ยวเราให้พี่บอลพาไปดูหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะไหนคะพี่บอลรถ Limited Edition
คันนี้คันนี้
เออ
เขาจะไปปั่นไมค์
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวกับเรา
ใช่ มันคือรุ่นอะไรนะ
พันสองร้อยห้าสิบ สี่สิบ ปี เจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Adventure
ใช่ครับ มี สามสิบสี่ คันในประเทศไทย
โห ใครได้เป็นเจ้าของจับจองนี่ ต้องภูมิใจสุดๆเลย
ใช่ครับ
ไป say hello สมาชิกแล้วหน่อย Good morning ค่ะทุกคน
สวัสดีครับพี่เอิม
เอ้ย <laughs> พี่ตอยคือคักจัง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตอยบอกผมจะไปไหนนะ
จะไปวัดหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ใช่วันนี้มาเราสายบุญนะคะ
ใช่
ชุดขาวมาเลย
คนดีไงพี่
ค่ะ วันนี้สมาชิกเรามาแล้วเนาะเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งเราก็จะล้อหมุนกันจ้ะเตรียมตัวนะ ฮัลโหลพี่บอ ล
Good morning ทุกๆคนครับ
จ้ามาถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่า Family Garden ค่ะ ที่สามพราน
มาไกลอีกแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยวันนี้ต้องขอบคุณสมาชิกที่น่ารักของเรานะคะ พี่งวงเผอิญอะพี่งวงอะได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับทางเจ้าของร้าน Family Garden ค่ะ ก็เลยเปิดให้เราเป็นเช้ากลุ่มแรกเป็นพิเศษเลยวันนี้ค่ะ
ปกติร้านนี้เปิดกี่โมงครับ
ประมาณเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมง
แต่วันนี้เรามา
ใช่ เรามาถึงแปดโมงเลยนะคะ เพื่อให้เราได้ชมบรรยากาศก่อนใคร ร้านนี้สวยงามมาก มองไปรอบๆเนี่ยมีแต่ต้นไม้เขียวครึ้มค่ะ ชอบ อันนี้ถูกใจส้มเลย
แต่ก่อนที่เราจะขอบคุณพี่งวงเนี่ยร้านนี้ใครเป็นคนหาครับ
<laughs> จริงๆอะส้มหาเอาไว้อยู่แล้วค่ะ เป็นร้านที่อยากมาในดวงใจเนี่ยปักหมุดเอาไว้อะค่ะ ร้านเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยจริงๆเป็นเจ้าของเพจชื่อดังที่ชื่อว่า Little Monster นะคะ คิดว่าหลายๆคนอะคงได้รู้จักกัน นี่เห็นไหมสวยงามมาก ซึ่งเพจ Little Monster นะคะ เป็นเพจเลี้ยงลูกค่ะ ซึ่งนี่มีเด็กๆสองคนน่ารักมากๆเลย ชื่อน้องจินกับน้องเรนนี่
พี่ส้มครับ
จ๋า
ไหนพี่ส้มพาชมบรรยากาศของร้านมาสิ
นี่ค่ะตามมาเลยเนาะร้านเขาเนี่ยจะเป็นคาเฟ่ในสวน ซึ่งผสมกลิ่นอายของแนวที่ออกวินเทจ มีของสะสมที่เป็นของเก่าแก่โบราณ นี่ค่ะ อย่างเช่นเรืออันนี้เนาะส้มชอบอย่างหนึ่งนะคะ เข้ามาที่นี่เนี่ยจะมีป้ายอธิบายหลาย ๆ อย่างที่ให้ความรู้กับเรา ใครๆเข้ามาเนี่ยเวลาสงสัยก็จะได้ความรู้กลับไปนะคะ เห็นไหม
อายุร้อยกว่าปีเลยนะครับ
ใช่ต้นไม้เยอะมากค่ะ คนคนที่ชอบต้นไม้เนี่ยจะต้องชอบที่นี่ รู้ไหมว่าส้มชอบอะไร
ไหนพาไปดูหน่อยสิ
เข้ามา ส้มชอบความใส่ใจเล็กๆน้อยๆค่ะของเจ้าของร้านที่นี่เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยอย่างส้มเองเป็นคนชอบต้นไม้ส้มก็จะเห็นต้นไม้ที่ถูกใจแล้วส้มก็สงสัยว่าเอ้ยมันชื่ออะไรที่นี่นะคะจะมีป้ายบอกประเภทพันธุ์ต้นไม้ต่างๆเอาไว้นะคะนี่ให้เราได้ความรู้เรากลับไปอ่ะถ้าเกิดคนไหนเราชอบเราก็กลับไปนะไปหาซื้อมามาปลูกเอาไว้ที่บ้านได้ นี่ อินทผลัมเคยสงสัยต้นมันเป็นยังไง นี่เลย สูง พี่บอลรู้จักไหมอะอินทผลัม
ไม่รู้จัก รู้จักอินทผลัมแต่ไม่รู้จักต้น ถ้าเห็นอันนี้ก็นึกว่าต้นปาล์ม
ที่นี่นะคะ มีทั้งโซน indoor และ outdoor เนาะ outdoor เนี่ยเป็นพื้นที่กว้างมากเลย มีแบบเป็นโซนที่แบบให้เด็กเข้าไปนั่งเล่นด้วยนะ นี่ น้องจิน
สวัสดีครับน้องจีน
<laughs>
ทำไมนิ่งล่ะ
ไม่ยอมตอบนะ
มีแอบอยู่ข้างๆหนึ่งคน
กับน้องเรนนี่ <laughs> ค่ะ นี่นี่มา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวส้มพามาดูในโซนเด็กเล่นเนาะสำหรับคนที่มีครอบครัวมีเด็กเล็กๆเนี่ยพามาที่เนี่ยถูกใจค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นที่นี่ค่ะ หลายๆคนมาต้องชอบอันนี้ค่ะสกายวอล์ก
ช่างกล้องตามไม่ทันแล้วนี่
ถ้าใครมีเวลานะไม่เร่งรีบมาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันมีหลายโซนให้นั่ง เหมาะสำหรับทั้งเด็ก ทั้งวัยรุ่น ทั้งคู่รัก ผู้ใหญ่นะคะโหเข้ามาใช้เวลาได้เต็มที่เลย
อ่ามีส้มเลยครับ
มาแล้ว เหล็กก็มันจะแบบหยุ่มๆหน่อยอ่ะ อย่ากระโดดนะ
ดูเอสดูพี่ส้มสนุกเป็นพิเศษ
โอ้ลืมตัวขอโทษค่ะ
สิบสี่อีกครั้ง
เป็นคนเต็มที่กับทุกอย่าง ถึงแล้วทางการเห็นไหมทีนี้เรามาแบบลองดูซิพี่บอลหมุนสามร้อยหกสิบองศามันสวยมากเลย
อันนี้ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ
ใช่ บ่อปลาคาร์ฟที่นี่น่านั่งมากค่ะ มีที่นั่งอยู่ริมบ่อเลยนะสำหรับสายชิลอ่ะมานั่งตรงนี้ได้เลย
ฟังเสียงน้ำไหลได้ทั้งวันเย็นด้วยนะ
เออใช่
สำหรับวันนี้นะครับ ที่จะลืมขอบคุณไม่ได้เลย ผมขอบคุณพี่เวงกับพี่ตุ๊กมากๆนะครับ ที่กรุณาเปิดร้านให้เราก่อนเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับสมาชิกที่มาในวันนี้นะครับ ตามมาเลย นี่คือสมาชิกที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนได้กาแฟแล้วก็ได้เค้กเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เราขอบคุณเจ้าของสถานที่ไปแล้ว ที่สำคัญเนี่ยขอบคุณลืมไม่ได้เลยก็คือขอบคุณพี่งวงด้วยนะครับ ที่วันนี้พี่งวงช่วยประสานงานให้เราได้มาสถานที่ก่อนเวลา
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ส้ม
ฮัลโหล
พาชมหน่อย
ใช่ นี่เรามาที่ในโซนที่เป็นขายของฝากนะคะ นี่เราพามาดูเลยเมนูดังนี่ค่ะ เป็น pop bread ค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ ขนมปังอบกรอบ มาต้องอุดหนุนนะคะ อืม ในร้านเนี้ยค่ะมีขายของฝากเยอะแยะเลย
พาไปดูหน่อยครับ
มามาตัวชื่อดังนะ นี่ค่ะ จะเป็นผักดอง ทำเองน่ากินมาก นี่ส้มได้ซื้ออันนี้กลับไป
อะไรครับไหนชี้หน่อย
เดี๋ยวส้มพาไปดู ขออนุญาตเปิดได้ไหมคะค่ะ ชอบอ่ะอันเนี้ย
โอ้
นี่ค่ะเป็นเลมอนในน้ำผึ้งค่ะ
มีตู้เย็นด้วย
เอาไว้ชงเป็นเครื่องดื่ม อันนี้เดี๋ยวจะลองเอากลับไปดูดูซิทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ ได้ทั้งร้อนและได้ทั้งเย็น โซนของฝากเด็กๆก็มีนะ เป็นแบรนด์ของ Little Monster เองเลย ที่นี่น่ารักมากค่ะพี่บอล ถ้าเกิดซื้อของหรือว่าทานอาหารในร้านครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ ได้ของฝากด้วย
แล้วถ้าไม่ครบอะครับ ต้องทำยังไงอะครับพี่ส้ม
ต้องขอค่ะเพราะว่าส้มตั้งใจจะขอค่ะ
อ๋อ
เป็นต้นไม้อะชอบ
ต้นอะไรพี่ส้ม
มูนไลท์ค่ะ
ดูใกล้ๆสิ
นี่หรือว่ากุมารเรียกทรัพย์
ครับสำหรับวันนี้พิธีกรเราสามคนนะครับ พี่บอลพี่ส้มแล้วก็พี่เควินนะครับ ก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ ใครชอบเราอย่าลืมกด subscribe นะ
กดกระดิ่งครับ
ยิ่งยิ่งใช่เลย
กิ้งกิ้งกิ้ง
แล้วก็สำหรับกิจกรรมครั้งต่อไปอีกสองอาทิตย์ เรามีทริปใหญ่ติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ส้ม <laughs> แซวกันนะ <laughs>